สวัสดีครับชาย เอฟ ซี ช่องปกรณ์ภักดีธรรมนะครับ สวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่สมาชิกพรรคเพื่อไทย มวลชนคนเสื้อแดงที่รักและศรัทธาในตัวคุณทักษิณชินวัตรทุกท่านนะครับ และก็รวมถึงนะครับสมาชิกทุกท่านที่ตามลุ้นตามเชียร์นะครับนะฮะ ดรยศชนันท์วงศ์สวัสดิ์ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบสาม ของประเทศไทยในนามของพรรคเพื่อไทยนะครับ ทุกท่านครับ วันนี้นะครับผมจะนำโพลนะครับ ซึ่งโพลนี้ชื่อว่าโจด้าโพลนะครับ ซึ่งเป็นคู่แข่งกับนิด้าโพลนะครับ ทุกท่านลองดูแล้วกันนะครับ เห็นโพลนี้แล้วเนี่ยมองว่าอะไรบ้างนะครับ มองอย่างไร เห็นอย่างไรนะครับ ถ้าคิดว่าโจด้าโพลเนี่ยแม่นกว่านิด้าโพลกดหนึ่งครับนะ คอมเมนต์ได้นะครับ หรือถ้าคิดว่า นิด้าโพลเชื่อได้มากกว่าโจด้าโพลก็กดเก้าครับ อันนี้ไม่โกรธกันนะครับ ทุกท่านสามารถแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับนะ อันนี้เราไปทีละพรรครายพรรคนะครับ พรรคแรกครับ นั่นคือพรรคเพื่อไทยนะครับสำหรับสสเขตเนี่ยผมก็ยังมองว่าน่าจะอยู่ที่ราวๆหนึ่งร้อยห้าสิบสองนะครับ ในการทำนายครั้งที่ผ่านมาก็ทำนายไว้ว่านะฮะ อ่า โพลที่หนึ่งนะฮะ โจด้าโพลอัน อ่า ครั้งที่หนึ่งเนี่ยผมมองว่าพรรคเพื่อไทยจะได้สสเขตประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบสอง ซึ่งตอนนี้นะถึงโค้งสุดท้ายแล้วเนี่ยนะฮะกำลังเข้าสา อาจะเข้าร้อยเมตรสุดท้ายเนี่ยผมก็ยังมองว่าอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบสอง แต่เดี๋ยวพอใกล้ๆนะฮะเหลือประมาณสักสิบเมตร สิบห้าเมตรสุดท้ายเนี่ยเราค่อยมาวิเคราะห์กันอีกทีนะครับ อาจจะได้เพิ่มที่กทมอาจจะได้เพิ่มที่ปริมณฑลแล้วก็ภาคอีสานในบางจังหวัดที่กระแสเริ่มตีกลับนะครับ เพื่อไทยกระแสดีขึ้นนะครับ โอเคครับ สสเขตหนึ่งร้อยห้าสิบสองครับ บัญชีรายชื่อในโจด้าโพลนะฮะครั้งแรกเนี่ยผมมองว่าเพื่อไทยน่าจะได้ราวๆอยู่ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นะครับ แต่ครั้งนี้ผมมองว่าพรรคเพื่อไทยด้วยกระแสที่มันเริ่มกลับมาเนี่ยนะฮะ ปาร์ตี้ลิสต์จึงมองว่าไม่น้อยกว่าเดิมครับ เดิมได้ ยี่สิบเก้า นะครับ ครั้งนี้น่าจะได้ประมาณ สามสิบ นะครับ ดังนั้นโดยรวมนะครับ พรรคเพื่อไทยนะครับก็จะได้นะครับ นะฮะ ทั้งสสเขตและบัญชีรายชื่อรวม หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ที่นั่งครับ ไปที่พรรคภูมิใจไทยครับนะ สสเดิมเนี่ยผมมองว่าที่เป็นสสที่ของเขามีอยู่แล้วเดิมเนี่ยในการเลือกตั้ง สองห้าหกหก เนี่ยนะครับ เจ็ดสิบ กว่าท่านเนี่ยประมาณ เจ็ดสิบ นะฮะ นั่นน่าจะยังเหนียวแน่นในพื้นที่พอสมควรนะครับ แล้วรวมถึงบ้านใหญ่ที่ดูดเข้ามาประมาณ แปดสิบ บ้านใหญ่นะครับ ก็ทั้งเป็นทั้งเขตและปฏิริษีแต่ส่วนใหญ่จะเป็นเขตนะครับ ผมยังมองว่านะฮะ บวกลบคูณหารแล้วเนี่ยพรรคภูมิใจไทยสำหรับสสเขต ผมว่าน่าจะมาได้ประมาณนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ที่นั่งบวกลบนะครับ บวกลบสิบนะครับ ก็เป็นไปได้นะครับ ส่วนบัญชีรายชื่อเนี่ยพรรคภูมิใจไทยเองเนี่ยมีการนำเสนอนะฮะ เทคโนแคช ไม่ว่าจะเป็นคุณเอกนิติ ไม่ว่าจะเป็นทางท่านศรีหศักดิ์หรือคุณสุปจีเนี่ยนะครับ อาจจะทำให้คะแนนของคนที่อยู่ในระดับนะฮะ ใน ในตามเมืองนะฮะ นะฮะ ในเมืองต่างๆเนี่ยอาจจะหันมานะครับ เพราะบางคนก็จะชอบคนที่มีความรู้ความสามารถ แล้วก็ไม่ยึดโยงกับการเมืองมากจนเกินไป ก็อาจจะทำให้คะแนนของนะฮะภูมิใจไทยจากที่เคยได้สามเนี่ยอาจจะกลับมาได้มากขึ้นนะครับอาจผมมองไว้ว่าปาร์ตี้ลิสต์นะครับหรือบัญชีรายชื่อเนี่ยพรรคภูมิใจไทยจะได้ประมาณสิบห้าครับดังนั้นรวมแล้วนะครับสสเขตหนึ่งร้อยสามสิบห้าบัญชีรายชื่อสิบห้ารวมก็จะได้หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ส่วนพรรคต่อไปครับทุกท่านอาจจะมองว่าไม่เชื่อผมใช่ไหมครับหรือลักษณะมองว่านะฮะหรือมองบนนะครับไม่เชื่อว่าน่าจะเป็นแบบนั้นนะครับพรรคประชาชนเป็นพรรคที่มาพร้อมกระแสในครั้งที่ผ่านมานะครับเขาเรียกว่าเป็นพรรคที่เขาเรียกว่าบวมน้ำฮะมาโดยไม่คาดคิดนะครับที่ได้สสเขตเข้ามาถึงร้อยกว่าคนทั้งที่นะครับไม่น่าจะเป็นไปได้แต่มันก็เป็นไปแล้วเพราะกระแสหรือเพราะสโลแกนหรือเพราะมอตโต้ที่ใช้คำว่ามีลุงไม่มีเรานั่นแหละครับเป็นเรื่องราวที่ทำให้เขาสามารถกลับมานะฮะสามารถได้มาถึงหนึ่งร้อยสิบสองที่นั่งและรวมปาร์ตี้ลิสต์สามสิบเก้าด้วยนะครับจึงได้หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดแต่ครั้งนี้เนี่ยด้วยกระแสที่จุดไม่ติดนะครับไม่ว่าจะขึ้นกระแสแบบไหนกระแสในเรื่องของนะฮะมีเราไม่มีเทามันก็จะเจอวิบากกรรมด้วยตัวของเขาเองนั่นก็คือในพรรคมีเทาเต็มไปหมดนะครับหรือไม่ว่าจะเป็นการนะฮะทำในเรื่องของนะฮะเสนอรายชื่อรัฐมนตรีต่างๆนานาออกมาเนี่ยก็มีปัญหากันเองภายในพรรคเยอะแยะมากมายครับนะคนที่จะเสนอมาเป็นรัฐมนตรีกระทรวงนั้นกระทรวงนี้ก็เป็นคนจริงๆแล้วเนี่ยก็คือสลิมเฟสหนึ่งนั่นเองนะฮะหมายความว่าก็กลายพันธุ์นั่นเองทำให้ตอนนี้เนี่ยเสียงนะฮะแม้แต่นะฮะ voter ภายในพรรคเนี่ยก็ยังแตกกันเองนะครับดังนั้นพรรคที่มาพร้อมกระแสเมื่อกระแสจุดไม่ติดคนก็จะไปมองที่นะฮะตัวบุคคลนะฮะเป็นรายเขตรายเขตไปว่าคนคนนี้มีความสามารถไหมคนคนนี้เนี่ยอยู่กับพรรคไหนและพรรคนั้นทำนโยบายให้เราได้จริงไหมนะครับมีความยึดโยงกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่หรือไม่ดังนั้นครั้งนี้ผมมองไว้เลยครับลดลงประมาณเกือบครึ่งหนึ่งนะครับสำหรับพรรคประชาชนในสสเขตเนี่ยผมมองว่าจะได้กลับเข้ามานะครับประมาณหกสิบที่นั่งครับ ส่วนบัญชีรายชื่อผมยังให้ที่สามสิบเพราะผมมองว่าในเขตเมืองหรือในเขตกทมนะฮะส่วนหนึ่งและในเขตเมืองตามจังหวัดต่างๆเนี่ยหรือเป็นจังหวัดใหญ่ๆเนี่ยผมเชื่อว่ากระแสของนะฮะคนรุ่นใหม่หรือคนที่นะครับอยากจะเห็นคนรุ่นใหม่เข้ามาบริหารประเทศมันก็ยังคงมีอยู่ดังนั้นเนี่ยสำหรับปาร์ตี้ลิสต์ผมให้ประชาชนอยู่ที่สามสิบเท่าๆกับพรรคเพื่อไทยนะครับนะฮะเดี๋ยวไปดูโค้งสุดท้ายว่าเพื่อไทยจะแซงขึ้นไปหรือเปล่าปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยนะครับดังนั้นนะฮะเมื่อสสเขตได้หกสิบคนนะครับปาร์ตี้ลิสต์ได้สามสิบนะครับรวมแล้วจึงได้เก้าสิบนะครับลองมาดูกันนะฮะบางท่านที่เป็น เอฟ ซี ของพรรคประชาชนก็อาจจะมองบนแล้วบอกว่าโจด้าโพมั่วนะฮะเชื่อเชื่อนิด้าโพก็ไม่เป็นไรครับโจด้าโพจะทายแบบนี้แหละเพราะเป็นคนที่นะฮะดูไปรายเขตรายจังหวัดแล้วก็เข้าไปหาข้อมูลมานะครับนะแล้วก็เป็นการทำนะฮะด้วยการเอาสถิติเอาข้อมูลมาแต่จะไม่เป็นการที่ว่าสุ่มติดต่อใครไปนะครับคนมีเจ็ดสิบเจ็ดล้านคนแต่สุ่มไปประมาณ สองพัน ตัวอย่างอันนั้นเชื่อถือได้หรือไม่ผมก็ไม่รู้ครับสำหรับนะนิด้าโพดังนั้นโจด้าโพจึงเป็นคู่แข่งทุกท่านจะเลือกเชื่อใครอยู่ที่ทุกท่านเลยครับผมไม่ว่ากันนะฮะ ส่วนพรรคกล้าธรรมนะฮะผมมองว่านะครับตรงเนี้ยน่ากลัวนะฮะเพราะว่ามีหลายๆเขตที่เขาเป็นพวกยิงกระสุนแม่นนะเป็นนายพรานที่ยิงแล้วก็มักจะได้เป้าหมายนะครับดังนั้นผมเชื่อว่าพรรคกล้าธรรมเนี่ยมีโอกาสที่จะได้สสมามากกว่าสามสิบนะฮะซึ่งดูรายละเอียดลงไปแล้วเนี่ยมีโอกาสได้ถึง สามสิบแปดถึงสี่สิบ ที่นั่งนะครับดังนั้นมองว่ากล้าธรรมจะได้สสเขตประมาณแปดครับส่วนบัญชีรายชื่อนะฮะเป็นพรรคที่ไม่ได้มุ่งเน้นเรื่องของนะฮะระบบปาร์ตี้ลิสต์หรือบัญชีรายชื่ออยู่แล้วนะครับและก็มักจะได้น้อยอยู่แล้วนะฮะไม่เพราะว่าฐานเดิมเขาก็มาจากพลังประชารัฐนั่นแหละครับซึ่งนะฮะครั้งที่ผ่านมาเห็นไหมฮะพลังประชารัฐได้สสมาสี่สิบกว่าคนแต่ปาร์ตี้ลิสต์ได้มาแค่คนเดียวกล้าทำครั้งนี้ผมยังให้เครดิตว่ายังมีนะฮะคุณอ่าอะไรนะ นะครับอ่าหงตะหงสกุลนะฮะคุณปวีณาหงสกุลนะครับที่เข้ามาอยู่จึงทำให้อาจจะได้คะแนนตรงนี้เพิ่มมาอีกสักนิดหน่อยนะครับจากปาร์ตี้ลิสต์ที่เคยได้ในนามพรรคพลังประชารัฐหนึ่งคนผมเชื่อว่ากล้าทำน่าจะได้ปาร์ตี้ลิสต์มาสักสองคนนะครับเมื่อเขตได้สามสิบแปดบัญชีรายชื่อได้สองนะครับจึงทำให้รวมแล้วจะได้โดยประมาณสี่สิบคนสำหรับพรรคกล้าทำครับ ประชาธิปัตย์นะครับในสสแบบเขตเนี่ยผมมองว่าเขาน่าจะไปได้ภาคใต้แต่ก็ไม่ได้ง่ายนะครับถึงกระแสคุณอภิสิทธิ์จะมาแรงในภาคใต้เนี่ยผมเชื่อว่านะฮะจะแบ่งที่นั่งอาจจะได้มาจากที่จังหวัดสงขลาบางส่วนสุราษฎร์บางส่วนนะครับแล้วก็อาจจะมีในส่วนของจังหวัด นครศรีธรรมราชนะครับแต่จะไม่มีทางได้ยกจังหวัดในจังหวัดใดจังหวัดหนึ่งแน่นอนนะฮะดังนั้นผมมองว่าสสรวมทั้งที่ภาคใต้แล้วก็รวมที่กทมนี่ก็อาจจะกลับได้มาสักเขตสองเขตนะครับรวมแล้วสสเขตประชาธิปัตย์น่าจะได้ประมาณสิบนะฮะสิบที่นั่งนะครับส่วนบัญชีรายชื่อโอเคครับฐานเสียงเดิมเขารู้อยู่แล้วครับเดอะมาร์คกลับมาเนี่ยนะฮะ แม่แม่นะครับหรือว่าเขาเรียกว่ายังไงล่ะครับนะแม่ยกต่างๆนานาก็จะกลับมาด้วยนะครับนั่นก็จึงจะทำให้นะแม่ยกที่เคยเลือกส้มเนี่ยก็จะกลับมานะครับนะทำให้ประชาธิปัตย์เองก็มีโอกาสที่จะได้ปาร์ตี้ลิสต์เข้ามาโดยประมาณนะครับสิบห้าที่นั่งเป็นไปได้นะครับทุกท่านเขตอาจจะได้ไม่เยอะแต่ปาร์ตี้ลิสต์น่าจะได้เยอะกว่าเขตสำหรับประชาธิปัตย์นะครับด้วยคะแนนเสียงส่วนตัวเขามีอยู่แล้วนะสำหรับอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเนี่ยนะครับใครจะชอบไม่ชอบไม่เป็นไรแต่ผมมองว่าครั้งนี้เนี่ยในส่วนของคะแนนปาร์ตี้ลิสต์ของพรรคประชาธิปัตย์น่าจะมาประมาณสิบห้าที่นั่งดังนั้นสิบบวกสิบห้าก็จะได้ประมาณยี่สิบห้าที่นั่งคือไม่ได้น้อยกว่าเดิมครั้งที่ผ่านมาได้ยี่สิบห้าครั้งนี้ประชาธิปัตย์ก็จะได้ยี่สิบห้าครับ ส่วนพรรคเล็กครับนะสสเขตเนี่ยผมเชื่อว่ามันจะมีนะครับมีบางบางพรรคเนี่ยที่ได้อย่างเช่นพรรคไทยสร้างไทยของคุณหญิงสุดารัตน์หรือพรรคโอกาสใหม่เนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะได้นะครับได้สสเพิ่มขึ้นมานี่ก็คือว่าอาจจะมีประมาณนี้แหละพรรคโอกาสใหม่พรรค ไทยสร้างไทยพรรคอื่นๆน่าจะเป็นเรื่องยากที่จะเบียดเข้ามาได้นะครับผมมองว่าห้าที่นั่งก็เหมาะสมแล้วสำหรับสสเขตนะครับส่วนบัญชีรายชื่อเนี่ยนะครับมันก็อาจจะมีพรรคที่มาแบ่งไปบ้างนั่นก็คือนะครับพรรคของคุณหญิงหน่อยจะได้หรือเปล่าอันนี้ไม่ลุ้นนะฮะแต่ว่านะครับในส่วนของพรรคของพลเอกรังสีเนี่ยนะครับที่เป็นนะครับเขาเรียกว่าพรรคเศรษฐกิจนะครับที่ในสายในแนวเขาเรียกว่าอนุรักษ์นิยมหรือสายรักชาติเนี่ยแต่ก็นั่นแหละครับนะครั้งนี้กระแสหลังจากที่เปิดแคนดิเดตนายกมาแล้วเนี่ย พลเอกรังสีไปอยู่อันดับสิบเนี่ยก็ทำให้กระแสตกไปพอสมควรนะครับสุดท้ายก็อาจที่เรามองว่าอาจจะได้ไปถึง สี่ถึงห้า ที่นั่งเนี่ยสำหรับปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยอาจจะไม่ถึงนะฮะอาจจะตามเข้ามาเขาเรียกว่าประมาณสัก หนึ่งถึงสอง ที่นั่งได้ประมาณนี้หรือไม่เกินสามที่นั่งสำหรับพลเอกรังสีนะครับส่วนนะฮะที่ว่าทำไมถึงให้แปดเพราะมันจะมีเขาเรียกว่าเป็นคะแนนที่มันมันมาโดยไม่คาดคิดนะฮะตั้งแต่ปีสองห้าหกสอง สองห้าหกหกเนี่ยไอ้เบอร์ไอ้คนที่จับเบอร์ปาร์ตี้ลิสต์ได้อันดับหนึ่งถึงอันดับสิบเนี่ยนะฮะหรือเบอร์ตัวเดียวเลขตัวเดียวเนี่ยมักจะได้สสเข้ามาโดยธรรมชาติของมันอยู่แล้วนะครับนั่นคือบางทีแล้วชาวบ้านเขาจำไม่ได้ว่าเลขอะไรเขาก็เลยไปกาเบอร์ตรงกับเบอร์สสเขตนะครับทำให้ปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยนะฮะตั้งแต่ปีหกสองแล้วก็ปีหกหกเนี่ยได้เข้ามาอย่างน้อยๆใน ห้าถึงหก ที่นั่งเลยพรรคบางพรรคเนี่ยเราไม่รู้จักด้วยซ้ำมาได้อย่างไรก็ได้จากนี้แหละฮะนะบางคนเนี่ยเข้าไปปุ๊บอ่ะเขตเบอร์เขตเบอร์หนึ่งใช่ไหมอ่ะกาเบอร์หนึ่งปาร์ตี้ลิสต์ก็กาเบอร์หนึ่งคิดว่ามันเป็นนะฮะกาเหมือนกันนี่แหละครับต้นใหญ่ตรงนี้นะครับทำให้บัญชีรายชื่อผมมองว่านะฮะพรรคเล็กนะฮะที่เราอาจจะรู้จักบ้างไม่รู้จักบ้างเนี่ยน่าจะมาสักแปดที่นั่งนะครับรวมแล้วก็สิบสามนะครับดังนั้นรวมทั้งหมดแล้วสสเขตสี่ร้อยบัญชีรายชื่อหนึ่งร้อยนะครับแล้วก็รวมแล้วห้าร้อยเนี่ยนะครับพรรคเพื่อไทยจะมาเป็นพรรคอันดับหนึ่งที่หนึ่งร้อยแปดสิบสองครับพรรคภูมิใจไทยหนึ่งร้อยห้าสิบครับพรรคนะฮะประชาชนเก้าสิบนะครับพรรคกล้าธรรมสี่สิบพรรคประชาธิปัตย์ยี่สิบห้าพรรคเล็กต่างๆเนี่ยจะได้โดยประมาณสิบสามนะครับทุกท่านเห็นอย่างไรครับนะวันนี้เป็นเข้าสู่ช่วงร้อยเมตรสุดท้ายแล้วนะครับเข้าเลยสามร้อยเมตรมาแล้วกำลังจะเข้าตั้งตรงนะฮะตั้งตรงเป็นทางตรงแล้วที่จะเข้าร้อยเมตรสุดท้ายเห็นอย่างไรกับโจด้าโพครับนะพอจะสู้กับนิด้าโพได้ไหมนะครับก็นี่แหละครับผมก็จะทำเก็บรวบรวมไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวประมาณสักนะฮะ ประมาณกลางกลางเดือนหรือประมาณปลายปลายเดือนผมจะทำโพลครั้งที่สามสำหรับโจด้าโพลขึ้นมาอีกว่าเพื่อไทยจะไปไกลถึงไหนนะครับภูมิใจไทยจะเบียดขึ้นมาอีกได้ไหมประชาชนจะขยับจากเก้าสิบขึ้นเลยร้อยไหมหรืออาจจะตกต่ำไปกว่านั้นนะครับกล้าทำจะมาได้อีกไหมประชาธิปัตย์ของเดอะมาร์คกระแสส่วนตัวเดอะมาร์คจะทำให้ปาร์ตี้ลิสต์ขยับขึ้นมาไหมหรือสสเขตในกทมจะมีโอกาสที่จะเบียดแย่งขึ้นมาได้อีกสักกี่ที่นั่งตรงนี้ไปลุ้นกันครับส่วนพรรคเล็กเนี่ยผมมองว่าไม่มากไปกว่านี้นะครับไม่น่าจะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปจากนี้ครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ฟังคลิปนี้มาจนจบคลิปช่วยกันแสดงความคิดเห็นด้วยนะครับโจด้าโพ กับนิด้าโพลเนี่ยทุกท่านจะเชื่อใครนะครับสามารถโหวตได้นะครับนะถ้าเห็นว่าโจด้าโพลคอมเมนต์มาเลยครับนะแม่นกว่ากดหนึ่งครับส่วนถ้าใครเห็นว่านะฮะนิด้าโพลแม่นกว่ากดเก้าได้เลยครับผมไม่โกรธนะทุกท่านแสดงความคิดเห็นโดยนะฮะอัธยาศัยเลยตามอัธยาศัยเลยนะครับทุกท่านโอเคนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่ฟังคลิปนี้จนจบคลิปขอบพระคุณมากครับสวัสดี